โรงเรียนศึกษานารีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 1 กรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้ทางโรงเรียนขออนุญาตแนะนำวิธีการรับสมัครนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประเภทห้องเรียนปกติ ประจำปีการศึกษา 2563 ครับ ระบบจะเปิดรับสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 8:30 น.ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 16:30 น.ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนศึกษานารีวิทยา www.snws.ac.th ขั้นตอนและวิธีการสมัครเข้าเรียนต่อชั้น ม.1 ก่อนทำการสมัคร ให้ผู้สมัครตรวจสอบคุณสมบัติของตนเอง ว่าเป็นนักเรียนในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนศึกษานารีวิทยา หรือเป็นนักเรียนประเภททั่วไป แล้วเตรียมไฟล์ภาพของหลักฐานที่ต้องใช้ในการสมัครตามประเภทนั้นๆให้พร้อม ประเภทนักเรียนในเขตพื้นที่บริการต้องมีคุณสมบัติ ดังนี้ 1. กรณีที่นักเรียนมีชื่อในทะเบียนบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนอย่างน้อย 2 ปี นับถึงวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 และต้องอาศัยอยู่จริงกับบิดา มารดา หรือผู้ปกครองตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช 2545 ที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้าน โดยให้เจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้านรับรองการอาศัยอยู่จริง 2. กรณีที่นักเรียนไม่ได้อยู่กับบิดามารดา หรือผู้ปกครองตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช 2545 ที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้าน แต่อาศัยและเรียนอยู่จริงในเขตพื้นที่บริการอย่างน้อย 2 ปี นับถึงวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ให้เจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้านรับรองการอาศัยอยู่จริง และโรงเรียนออกหนังสือรับรองสภาพการเป็นนักเรียน ทั้งนี้ให้ใช้แบบฟอร์มตามท้ายประกาศรับนักเรียนชั้น ม.1 ปีการศึกษา 2563 ซึ่งในการรับรองการอาศัยอยู่จริงในเขตพื้นที่บริการทุกกรณี ต้องแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องของเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้านมาด้วย ซึ่งเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนศึกษานารีวิทยา ประกอบไปด้วย ทุกแขวงของเขตบางบอน และแขวงหนองแขม เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร รวมไปถึงตำบลบางน้ำจืด ตำบลข้อกระบือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร และตำบลแคราย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครครับ สำหรับหลักฐานที่ต้องใช้ในการสมัครเข้าเรียนต่อชั้น ม.1 ประเภททั่วไป ประกอบด้วย 1. ไฟล์ภาพหลักฐานการจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า หรือหลักฐานที่แสดงว่ากำลังศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 หรือเทียบเท่า 2. ไฟล์ภาพผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. ไฟล์ภาพสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร ให้ถ่ายเอกสารหน้ารายการเกี่ยวกับบ้าน และหน้าที่มีชื่อนักเรียนให้อยู่ในหน้าเดียวกันก่อน จึงถ่ายรูปเป็นไฟล์ภาพ 4. ไฟล์ภาพ รูปนักเรียนที่แต่งเครื่องแบบนักเรียน ซึ่งเป็นรูปลักษณะเดียวกันกับที่ใช้ติดในใบปพ.1 5. ไฟล์ภาพหลักฐานอื่นๆ เช่น หลักฐานการเปลี่ยนชื่อ ชื่อสกุลของนักเรียน ในกรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อหรือสกุล เอกสารตามข้อ 1 ถึง 3 และข้อที่ 5 เจ้าของเอกสารจะต้องลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้องก่อนถ่ายรูปเป็นไฟล์ภาพครับ สำหรับหลักฐานที่ต้องใช้ในการสมัครเข้าเรียนต่อชั้นม.1 ประเภทในเขตพื้นที่บริการ ประกอบด้วย 1. ไฟล์ภาพหลักฐานการจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า หรือหลักฐานที่แสดงว่ากำลังศึกษาอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 หรือเทียบเท่า 2. ไฟล์ภาพผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. ไฟล์ภาพสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร ให้ถ่ายเอกสารหน้ารายการเกี่ยวกับบ้าน และหน้าที่มีชื่อนักเรียนให้อยู่ในหน้าเดียวกันก่อน จึงถ่ายรูปเป็นไฟล์ภาพ 4. ไฟล์ภาพ รูปนักเรียนที่แต่งเครื่องแบบนักเรียน ซึ่งเป็นรูปลักษณะเดียวกันกับที่ใช้ติดในใบปพ.1 5. ไฟล์ภาพหลักฐานอื่นๆ เช่น หลักฐานการเปลี่ยนชื่อ ชื่อสกุลของนักเรียน ในกรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อหรือสกุล 6. ไฟล์ภาพสำเนาทะเบียนบ้านของบิดาหรือมารดา หรือผู้ปกครองตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช 2545 ที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้าน ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันกับนักเรียน หรือเจ้าของบ้านที่นักเรียนอาศัยอยู่จริง ให้ถ่ายเอกสารหน้ารายการเกี่ยวกับบ้าน และหน้าที่มีชื่อนักเรียนให้อยู่ในหน้าเดียวกันก่อน จึงถ่ายรูปเป็นไฟล์ภาพ 7. ไฟล์ภาพบัตรประจำตัวประชาชนของบิดาหรือมารดา หรือผู้ปกครองตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช 2545 ที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้าน ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันกับนักเรียน หรือเจ้าบ้านที่นักเรียนอาศัยอยู่จริง 8. ไฟล์ภาพหนังสือรับรองสภาพการเป็นนักเรียน ตามแบบฟอร์มท้ายประกาศโรงเรียนศึกษานารีวิทยาเรื่อง การรับนักเรียนชั้น ม.1 ปีการศึกษา 2563 นักเรียนที่มีชื่อในทะเบียนบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนอย่างน้อย 2 ปี นับถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 และอาศัยอยู่จริงกับบิดาหรือมารดา หรือผู้ปกครองตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช 2545 ที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้าน ไม่ต้องใช้หนังสือรับรองฉบับนี้ 9. ไฟล์ภาพหนังสือรับรองการอาศัยอยู่จริงของนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ตามแบบฟอร์มท้ายประกาศโรงเรียนศึกษานารีวิทยา เรื่องการรับนักเรียนชั้น ม.1 ปีการศึกษา 2563 10. ไฟล์ภาพหลักฐานการเปลี่ยนชื่อ ชื่อสกุล ของบิดาหรือมารดา ในกรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อหรือสกุล เอกสารตามข้อที่ 1 2 3 5 6 7 และ 10 เจ้าของเอกสารจะต้องลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้องก่อนถ่ายรูปเป็นไฟล์ภาพครับ ในกรณีที่นักเรียนต้องการสมัครเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประเภทความสามารถพิเศษ ให้ผู้สมัคร สมัครในประเภททั่วไป หรือประเภทในเขตพื้นที่บริการ ตามคุณสมบัติที่นักเรียนมีอยู่ และเลือกสมัครประเภทความสามารถพิเศษที่ต้องการด้วย พร้อมทั้งแนบไฟล์ภาพหลักฐานการสมัคร ตามประเภทในเขตพื้นที่บริการ หรือประเภททั่วไป ตามคุณสมบัติที่นักเรียนมีอยู่ ในกรณีที่นักเรียนต้องการสมัครเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประเภทเงื่อนไขพิเศษ 1. นักเรียนจะต้องมีคุณสมบัติตามประกาศโรงเรียนศึกษานารีวิทยา เรื่องการรับนักเรียนชั้น ม.1 ปีการศึกษา 2563 ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. นักเรียนที่อยู่ในอุปการะของผู้บริจาคที่ดิน และสิ่งก่อสร้างเพื่อจัดตั้งโรงเรียน ซึ่งมีเงื่อนไขและข้อตกลงร่วมกันก่อนมติคณะรัฐมนตรี ณ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 2. เป็นนักเรียนที่เป็นผู้ยากไร้และด้อยโอกาส 3. นักเรียนที่เป็นบุตรผู้เสียสละเพื่อชาติ หรือผู้ประสบภัยพิบัติที่ต้องได้รับการสงเคราะห์ดูแลเป็นพิเศษ และ 4. เป็นนักเรียนที่เป็นบุตรข้าราชการครูและบุคลากรภายในโรงเรียน เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้สมัคร สมัครในประเภททั่วไป หรือประเภทนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ตามคุณสมบัติที่นักเรียนมีอยู่ และเลือกสมัครประเภทเงื่อนไขพิเศษด้วย พร้อมทั้งแนบไฟล์ภาพหลักฐานการสมัครตามประเภทในเขตพื้นที่บริการ หรือประเภททั่วไป ตามคุณสมบัติที่นักเรียนมีอยู่